ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสุผู้สุคนครับ พาเข้าป่าหาเห็ดครับผมมื้อนี้ เอ้าคือมีเห็ดเผิ่ง นี่ครับ ดอกนี้เน่าแล้ว เห็ดผึ่งเหลืองแกงหวานครับเนี่ย เอ้า นี่ครับเก็บมาก็เป็นเห็ดแป้งเนาะครับเนาะได้เห็ดกอดอกหนึ่งครับบ่รู้ว่าสิออกบ่ผมก็สิเลาะ ตามห่มเห็ดกอตาม อันนี้แหละครับ อันนี้เด้พี่น้องครับผมพอแล้วดอกหนึ่ง นี่มองมันเคยเกิดครับ เห็ดก่อแดงยังมีอยู่ครับ เอานี่ลองหาเบิ่งเลยๆครับ พบกันมื้อนี้กับวันที่สิบเก้าตุลาครับผม ดอกงามเลยครับ แป้งดอกหนึ่งครับผม มาหมองเก่าก็ขึ้นอยู่คือเก่านี่ครับ ช่วงนี้ ฝนบ่ตกมันแรงก็ดิดอกแตกๆแบบนี้ครับแต่ว่าแกงหวานนะครับเนี่ย ไปเรื่อยๆครับมีหมูบ่ อู้นี่เด้ คือบ่เห็น สามดอกครับ ดอกแตกเบิด สดอยู่ครับ อุ้ยดอกนี้ ได้อยู่นะครับเนาะ ดอกแตกๆ จุ่มน้อยก็มี เห็ดแป้งครับ สองดอก ดอกหนึ่งครับ ยางมาไกลเติบครับ พออีกดอกหนึ่ง แป้งครับ ดอกนี้เน่าแล้ว อ๋อพอได้เล็มอยู่ดอกครับห่างๆ นี่เห็ดกออีกดอกหนึ่งครับผม เห็ดแป้งครับ จุ่มหน่อยอุ้ย อีกดอกหนึ่ง ดอกแข็งดีครับฝนมาตก เห็ดนาแหล่ เห็ดนาแหล่กันนี้ครับเนี่ย ดอกเดียว เห็ดไข่มองนี่มักเกิดครับมามื้อนี้บ่เกิดเพราะดอกเลยครับ ไม่มี เสาออกแล้ว เห็ดกอครับ อู้ทางล่างหุ่นสองดอกอยู่นี่ดอกหนึ่งครับผม อันอีกสองดอก แตกเบิดครับมันแรง สองดอก สดอยู่นะครับนี่ จูมเห็ดไข่ดอกหนึ่ง อืมดอกแตกเบิด นี่ครับ ก่อแดงหลวงก่อใหญ่ รสชาติหวานครับพุ่นอีกสองสามดอก บานแตก อู้ โอ้เบิ่งดอก หลายดอกอยู่ครับเนี่ย แตกเบิดเลย เนาะ นี่ครับ เห็ดแรงๆก็ที่เป็นแบบนี้ครับแต่ว่าไปแกงมันหวานนะครับ มันบ่อมน้ำ อีกสองดอกปวกกินนะครับ แตกเบิด นี่ครับ โอ้นี่ กำลังแนมเห็น หมูมันครับ ดอกหนึ่ง ดอกบ่ค่อยงามครับมื้อนี้ เอา อู้ขึ้นอยู่ไกลกันแท้เห็ดไหม อันนี้ผมย่างมาประมาณสิบนาทีแล้วครับ <laughs> กำลังพออีกดอกหนึ่งนี่ครับแตกๆมีดอกเดียวคือเก่าครับ นี่มันสดอยู่เด้แต่ว่ามันแตกเนาะ ถึกแดดครับ นี่หมู่มันครับ อันนี้อยู่ใกล้ๆกัน เดินเป็นแปลนนี่รอบที่แล้วได้หลายดอกนะครับ รอบนี้ เห็นอยู่ดอกหนึงครับเนี่ย โอ้สองดอกอยู่ครับ นี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่งครับ ดอกจูม เกิดอยู่ตลอดครับผมเห็ดก่อแดงป่านี่ นี่ ดินแห้งๆก็ออกนี่นะครับ แห้งเลย สองดอก โอ้นี่เดี๋ยวหมูมัน สองดอก บานแล้วครับสองดอกนี่ ดอกบาน เบิดแล้วครับโฮมนี่มีสี่ดอก เป็นก้อนขี้หินแห้งๆครับแต่ว่ามันออก ออกดีเอ้านี่เด้ แม่นบ่ อืม นี่ครับ ออกกับก้อนขี้หิน อีกหมหนึ่งครับ เผาแล้ว เฮ้ย ได้ปะ เนาะถือว่าสดอยู่เนี่ยครับ นี่ดิหมูมันอีกสองดอก สดอยู่ดอก อีกสองดอก นี่ครับ อันนี้เป็นเห็ดนาเขียว นี่ครับ ลางคนเอิ้นเห็ดตะไคร้นะครับ แต่ว่ามันบ่หอมครับผม รสชาติก็คือกับเห็ดแป้ง เบิดแล้วครับมีสองดอก แป้งดอกหนึ่งครับ พอกแล้วครับ หืมสองดอก อืมกำลังงามครับดอกนี้ ดอกหนึ่งใกล้ๆกันครับ ดอกหนึ่ง เห็ดกอครับผม อืมดอกนี้งามอยู่ครับ อีกดอกหนึ่ง เฮ้ยว่าเห็ดบ่เกิดมันก็เกิดอยู่ครับเนี่ย เมื่อวานนี่บ่ได้มานะครับผมเว้นมือหนึ่ง ไม่มือนี่บานเลยครับผม พูดอะหลายเติบครับเห็ด แนมเห็นแวบๆใช่ละ เนี่ย กำลังเกิดกับมีครับ กำลังงามครับดอกนี้ แป้งสองดอก ดอกน้อยๆครับ ดอกหนึ่งครับ เห็ดแป้งสามดอกครับผม อีกสองดอก นี่ครับ มีเห็ดอยู่สองชนิดครับมือ เห็ดแป้งกับเห็ดก่อแดง เห็ดไข่มองนี่ขึ้นแล้วครับ มีอยู่สองจูมครับ ดอกหนึ่งนี่จูมหนึ่งครับผม เห็ดไข่นี่ครับ เปื่อยบ่ครับ อืมนั่นดอกนั้นงามๆเลยครับ นั่นนะแดงๆอยู่นั่นครับ อันนี้ยังมีความชื้นอยู่ครับ ดอกก็เลยสดงาม เห็ดแป้งก็มองละดอกสองดอกครับมันบ่ขึ้นเป็นหมู่นะครับผม ออกอยู่ห่างๆ ดอกหนึ่ง มีดอกหนึ่งครับโฮมเนี่ย กำลังงาม เห็ดแป้งสามสี่ดอกครับเนี่ย สามสี่ดอก ดอกหนึ่งครับ แนมเห็นดอกหนึ่งครับ กำลังงามเลยครับดอกนี้ นี่งามๆเลยครับ อ๋อนี่ครับ มันมันคือเก่าครับ เก็บไปเก็บมาหลายเติบครับนี่ หมองแล้วดอกครับเห็ดแป้งก็ได้ แต่ว่าได้เก็บเรื่อยๆอยู่นะครับเห็ดแป้ง นี่ บ่สังเกตบ่เห็นนะครับนี่ ดอกงามๆเลยครับ อีกดอกหนึ่ง เอาครับผมตอนนี้ก็ย่างหาวนอ้อมมาหอดทางออกแล้วครับเนี่ยก็ คือสิพอส่ำนี้แหละเดี๋ยวที่หอดมองลงแล้วครับ ผลงานที่ได้เนาะครับเนาะ <laughs> มันเติบครับผมเนี่ยคิดว่าเห็ดบ่ออกมันก็ออกอยู่เรื่อยๆครับเห็ดกอเห็ดแป้งครับผมมื้อนี้มีเพียงสองชนิดครับได้เห็ดไข่อยู่สองดอก เท่านั้นละเห็ดไข่ก็บ่ค่อยออกครับผมเอ้าถือว่ามันมันครับผม เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หามาฝากพี่น้องได้หมานเติบครับเนี่ยคิดว่าเห็ดบ่ออกมันก็ลอยออกอยู่เรื่อยๆครับผมแต่ว่าช่วงนี้ก็อยากแห้งแน่นะครับฝนบ่ค่อยตกแล้วก็เห็ดมันก็เลยแตกแบบนี้ครับ เนี่ยแต่ว่าสดอยู่ครับเอาไปแกงหวานนะครับผมเห็ดแห้งๆเห็ดบ่ถืกฝน นะครับเนาะเห็ดแป้งก็ดอกงามอยู่ครับนี่ มันฝนฝนบ่ตกห้ำครับดอกก็เลยแข็งงามดี เอา มันๆครับผมนี่ครับคลิปนี้ก็หามาฝากได้เพียงเท่านี้ครับผมก็เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ่นน่ะถ้าเห็ดยังออกอยู่ก็สิมาจอบเบิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนครับถ้ามักก็ซอยกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามครับเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ นี่ครับผม มันๆครับ